สวัสดีครับกลับมาพบกันตามเดิมกับการวิเคราะห์ตลาดคริปโตแล้วก็ราคาบิตคอยน์นะครับก็ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาบิทคอยน์เนี่ยมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างมากเลยนะครับจากที่ขึ้นไปทดสอบตรง 120,000 ดอลลาร์นะครับแล้วก็มีการถูกเทขายลงมาอย่างหนักนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเหรียญที่ตอนนี้ทำทรง bullish flag เนี่ยมันมีแนวโน้มจะเป็นยังไงนะแล้วก็น่าสนใจในการเข้าไปลงทุนไหมนะครับก็ก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาแล้วยังไงก็สามารถที่จะกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Crypto Hunter ได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะครับสามารถที่จะแชร์คลิปอันนี้ให้กับคนอื่นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ราคา Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับราคา Bitcoin เนี่ยลงมาทดสอบนะที่เรียกว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งนะเพราะว่าคือลงมา test หลายรอบแล้วแหละแล้วก็สามารถที่จะยืนอยู่ได้ก็จะเป็นตรงแนว 90,000 ตรง 90,400 กว่าดอลลาร์ตรงนี้นะก็ล่าสุดก็มีการปรับตัวลงมานะแล้วก็ตอนนี้มีการฟื้นตัวลงมานะตรงนี้ยังเป็นไปตามกลยุทธ์ที่เคยให้ไว้หลายครั้งนะครับว่า แนวรับแรกเนี่ยที่สามารถจะเข้าซื้อได้ก็คือตรงโซนเนี่ยครับก็คือ 90,000 ต้นๆตรงนี้นะครับ 90,500 90,000 ตรงนี้เป็นโซนที่เข้าซื้อในจุดแรกนะครับ แล้วก็โซนต่อไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ตรง 86,000 ดอลลาร์ตรงนี้ถ้าเกิดมีการหลุดลงมานะครับเพราะว่า ตรง volume เนี่ยมันสะสมตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะหนาแน่น ก็สามารถจะทำหน้าที่เป็นแนวรับได้นะครับแต่ถ้าหลุดจากตรง 86,000 ดอลลาร์เนี่ยแนะนำว่าให้ชะลอไปก่อนนะให้หยุดไปก่อนนะเพราะว่าคือมันอาจจะมีความเสี่ยงนะที่อาจจะลงมาถึงตรง 70,000 ดอลลาร์ต้นๆตรงนี้หรือว่า 76,000 ดอลลาร์ได้นะก็นี่เป็นแนวรับของ Bitcoin นะคือแนวต้านก็ยังมองจุดเดิมนะครับว่า จะขึ้นไปทดสอบที่ high เดิมที่ 108,000 ดอลลาร์นะแต่คราวนี้ในช่วงนี้ครับเราก็ต้องไปเลื่อนแนวต้าน แรกนะครับ ไปตรงที่ 103,000 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการฟื้นตัวนะครับแล้วราคาเนี่ยมันไม่สามารถทำ high ใหม่ตรงนี้ได้เนี่ยคือแนวโน้มเนี่ยน่าจะออกเป็น sideway นะครับยังไม่สามารถจะตอบได้ตรงๆนะว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้เป็นขาลงแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีการทำ high ใหม่ก็ตามนะฮะก็มันอาจจะเป็นการออกข้างก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ทำ high ใหม่ก็คือไม่เหนือตรงนี้ครับแล้วก็มีการหลุด ตรง 86,000 ลงมาด้วยเนี่ยตอนนี้คือถือว่าเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับที่มันจะอาจจะกลับตัวเป็นขาลงหรือว่าสิ้นสุดขาขึ้นนะแต่ส่วนตัวเนี่ยยังให้น้ำหนักค่อนข้างน้อยนะครับคิดว่าน่าจะยังไปต่อได้เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจต้องพักนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงครับจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาก็เริ่ม ออกมาส่งสัญญาณนะครับว่าการลดดอกเบี้ยแบบแรงๆเนี่ยน่าจะ ไม่มีแล้วนะคือน่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะเพราะว่า statement ล่าสุดเนี่ยทาง FOMC เนี่ยเขาก็บอกว่ากังวลนโยบายของโดนัลด์ ทรัมป์นะที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันมีการดีดตัวขึ้นนะก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความกังวลในตลาดนะฮะแล้วก็ตอนนี้ Fed Watch 2นะครับของ CME เนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์นะครับว่า 95% เลยที่การประชุมปลายเดือนนี้นะเฟดน่าจะคงดอกเบี้ยแทนที่จะลดดอกเบี้ยตามคาดนะก็แต่ทางนี้นะครับคือต้องดูก่อนว่า การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับในคืนวันศุกร์นี่ก็คือ Non Farm Payroll แล้วก็ทาง Unemployment Rate หรืออัตราการว่างงานเนี่ยถ้าออกมาไม่ค่อยดีนะคือ มันแปลว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวนะครับเงินเฟ้อนี่ก็อาจจะยังไม่มากเฟดก็อาจจะเปลี่ยนท่าทีแล้วก็ตลาดก็อาจจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้นะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยสัปดาห์หน้านะครับมีการประกาศตัวเลข CPI ก็ต้องดูอีกทีครับว่า CPI เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่าชะลอตัวหรือว่าลดลงนะถ้าลดลงเนี่ยคือเป็นเรื่องดีเลยคือเฟดก็ต้องกลับความคิดใหม่นะครับมาลดดอกเบี้ยประมาณ3ครั้งในปีนี้เหมือนเดิมนะซึ่งก็จะดีต่อ Bitcoin นะแล้วก็จับตาดูการรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการของโดนัลด์ ทรัมป์นะครับจะมีนโยบายที่เกี่ยวกับ Bitcoin ยังไงนะตอนที่เขาได้ประกาศไว้จะมีผลบังคับใช้เลยไหมหรือยังชะลอไปก่อนนะก็อันนี้เป็นปัจจัยที่กำลังรออยู่ข้างหน้านี้นะอันนี้ก็เป็นแนวโน้มของ Bitcoin นะแล้วไปดู Ethereum กันนะครับ สำหรับ Ethereum นะฮะก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะแต่ว่าการลงมาตรงนี้เนี่ย ล่าสุดเลยที่ลงมาทดสอบตรง 3,150 ตรงนี้ก็คือมันก็ไม่เป็นการทำโลใหม่นะครับ นี่ฮะ ก็จากที่เราเคยวาด pattern ไว้นะครับว่า Ethereum เนี่ยมีโอกาสที่จะทำ pattern ที่จะเป็น inverse head and shoulder นะก็ตอนนี้ยังเป็นไปได้อยู่นะครับตรงนี้คือลงมาตรงนี้แล้วก็ประคองเส้น trend line ตรงนี้ไว้ได้นะครับ มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะกลับไปตรง 4,000 ดอลลาร์นะถึงแม้ว่าทาง Ethereum Foundation เนี่ยช่วงนี้จะขายค่อนข้างหนักนะแต่คือก็ยังมองว่า จะมีแรงซื้อของสถาบันเข้ามาผ่าน ETF อยู่ดีนะก็เลยยังมองว่า Ethereum เนี่ยยังสามารถที่จะสะสมได้ โดยที่ตรงโซนรับนะครับตรงแถวๆประมาณ 3,100 หรือ 3,000 เนี่ยอาจเป็นโซนที่สามารถซื้อได้แต่ถ้าหลุด 3,000 เนี่ยก็อาจจะต้องมีการชะลอไปก่อนนะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์นะครับของทาง Ethereum ถ้าเกิดมีการเกิด Altcoin Season ขึ้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย Ethereum เนี่ยน่าจะยังได้ประโยชน์อยู่ดีนะครับน่าจะเป็นตัวแรกเลยที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็อันนี้ เป็นกลยุทธ์ของทาง Ethereum ต่อไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันมีเหรียญตัวไหนบ้างในที่เป็นทรงแบบ bullish flag นะครับ ตัวแรกเลยนะก็คือ OM หรือว่า Mantra นะครับอันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มในเกี่ยวกับ RWA นะฮะตอนนี้ คือเป็นเหรียญที่พุ่งแรงอันดับต้นๆในปีที่ผ่านมานะครับล่าสุดก็มีข่าวว่าจะไปจับมือกลุ่มทุนดูไบด้วยที่จะ tokenize asset ต่างๆมูลค่า 1,000 ดอลลาร์นะก็อาจจะเป็นปัจจัยหนุนตัวเหรียญนี้ได้นะครับล่าสุดนี่คือมันก็ทำแบบเป็นสามเหลี่ยมบีบตัวนะครับก็ยังมองว่าเป็นลักษณะของ ascending triangle นะก็เป็นการบีบตัวที่มองจะเป็นการระเบิดขึ้นซะมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเสาธงซ้ายนะครับถ้าระเบิดขึ้นเนี่ย ความยาวของเสาธงขวาก็จะสูงประมาณเสาธงซ้ายนี่คือก็อาจจะมองถึงแบบประมาณ7ดอลลาร์เนี่ย มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เลยถ้าเกิดมีการเบรกขึ้นไป แบบนี้นะครับก็ยังมองว่าสะสมได้อยู่นะสำหรับ OM หรือ Mantra นะครับ ระวังที่ ตรง แนวรับตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีการหลุดตรงนี้นะครับ ซื้อ 3.39 ดอลลาร์ตรงนี้นะ อาจจะเป็นมองเป็นจุดซื้อแต่ถ้าหลุด low ตรงนี้ครับ คือ 3 ดอลลาร์เนี่ย อันนี้อาจจะต้องถอยไปก่อนนะครับ คือ ยังสามารถสะสมได้ครับสำหรับ OM หรือ Manta นะครับ ถ้าเกิดมีการระเบิดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยแนวโน้มก็จะมีการกลับตัวเป็นขาขึ้นได้อีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นเขามีอะไรบ้างนะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสายที่เกี่ยวกับ RWA นะก็คือ H dollar หรือว่าH bar นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ ทางสำหรับ H bar เนี่ยแนวโน้มไม่ถึงแม้ว่าจะมีการทำไฮใหม่นะแต่ว่ามันก็ยังเป็นลักษณะของ กรอบสามเหลี่ยมอย่างนี้อยู่นะครับ นี่ครับกรอบสามเหลี่ยม นี่ก็ ลงมาแนวรับตรงนี้แล้วนะครับสำหรับH bar เนี่ยการขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแล้วก็พักตัวนะครับ ยังมองว่า ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะ เป็นรูปแบบของ bullish flag ได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ทรงอาจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นยังมีความเสี่ยงในการเข้าไปรับอยู่นะครับ ก็ลองดูรับแรกตรงนี้แล้วกันนะครับ 0.26311 ตรงนี้เป็นรับแรกแล้วก็ลงมารับ 2 ตรงนี้ครับ 0.232 ตรงนี้นะ ถ้ารับอยู่เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่น่าจะค่อยๆฟื้นหรือไม่ก็ถ้าเอาชัวร์ๆคือรอให้เขาเบรกขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับ ทะลุขึ้นไปก่อนอย่างเงี้ย ก็สำหรับ H bar ก็ อีกตัวทรง bullish flag นะครับเดี๋ยวไปดูอีก 2 ตัวนะที่ เป็นทรง bullish flag สวยๆเหมือนกันนะครับ ก็คือ อย่าง XRP นะครับ แบบอีกเส้นใหม่ นี่ครับ โอเคนะครับXRP อันนี้เป็นสามเหลี่ยมแบบลิ่มเลยก็คือ กำลังบีบตัวแคบลงอย่างเงี้ยครับก็ลักษณะพฤติกรรมราคาแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการสะสมกำลังนะครับเพราะว่า เขามีการปรับตัวขึ้นมาแรงอะเนาะนะครับแล้วก็พักตัว sideway แบบนี้เนี่ยถ้าเป็นการเลือกเบรกขึ้นด้านบนแบบนี้ครับก็จะทำทรง bullish flag นะแล้วก็มองว่าแบบ อาจจะไปถึงระดับใกล้ๆแบบ $5 ได้เลยทีเดียวนะก็คือเทียบ เสาธงซ้ายกับเสาธงขวามันอาจจะเท่ากันนะครับในทรง bullish flag ตรงนี้ก็ตอนนี้ผมว่า XRP ทยอยสะสมได้นะครับคือ ถ้าเกิดตลาดคริปโตกลับมาเนี่ย เอาคอยที่น่าจะมาแรงก็จะเป็น XRP อยู่ในนั้นตัวหนึ่งแหละนะเราดู แถว $2 ถ้าลงมาก็โอเคนะครับ ต้องมาอยู่ตรงเส้น trend line ตรงนี้พอดีหรือตั้งจุด stop loss ไม่ต่ำกว่า 1.90 ตรงนี้สะสม XRP ได้นะถ้าเกิดกลับตัวเนี่ยเบรกออกไปเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสนะครับจะเป็นขาขึ้นต่อได้เลยนะก็ story ยังก็หนุนอยู่แล้วนะครับสำหรับ XRP อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Stellar หรือว่า XLM นะก็อาจจะมองว่าเป็นเหรียญคู่แฝดก็ได้นะเพราะว่าเป็นเหรียญที่มันกลุ่มคล้ายๆกันนะครับXLM เนี่ย pattern อาจจะต่างไปนะคือลักษณะเป็นการของ downtrend นะเป็น sideway down นะครับ ถ้าเป็น Ripple เนี่ยมันจะเป็นบีบตัวออกข้างนะครับ แต่ยังไงก็ ถือว่าเป็นทรง bullish flag ได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าก็ต้องเบรกทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปได้ก่อนนะครับ เบรกตรงแถวๆ 0.47 ตรงนี้นะครับ ถ้าเบรกออกไปได้เนี่ยผมว่าก็ มีโอกาสจะไปได้ไกลอีกเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ต้องตั้งจุดซื้อแล้วก็จุด stop loss นะครับ อาจจะลงมาอีกลึกนึงนะแต่ต้องจับจังหวะดีๆนะครับ 0.3225 ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดรับแล้วกันนะถ้าแบบการเข้าไปเก็บ XLM ถ้าเกิดมีการเบรกกลับไปได้เนี่ยก็น่าจะเป็นขาขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวของการอาจลงมาเส้น ถ้าดูฟิโบนัชชีนะครับ การลงมาที่แนว 61.8% น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ครับ แนวราคาเนี่ยครับ 0.3847 ตรงนี้ แล้วก็มี สีเขียวมีแท่งเขียวขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่า น่ารักน่าลุ้นทีเดียวนะ ที่จะสามารถ กลับตัวขึ้นไปได้นะครับ ก็ทยอยเก็บได้ครับ มีโอกาสที่จะ bullish flag นะ แต่ถ้าถามว่าใน 4 ตัวนี้เนี่ย เหรียญไหนที่ bullish flag สวยๆ ผมว่าก็เป็น OM กับ XRP นะ เพราะว่ามันเป็นการสไลด์ออกข้างนะ อีก 2 ตัวเนี่ย มันจะเป็นสไลด์แบบ sideway down นะครับ ก็อาจจะสวยน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็อันนี้ก็ลองไป พิจารณาดูได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูลักษณะของเหรียญที่ลงมาลึกๆแล้วกันนะ ที่มีศักยภาพนะที่จะโตไปได้ แล้วก็มองพื้นฐานด้วย ตัวแรกก็จะเป็น ENA นะครับ ENA ก็ จากที่เรามองไว้นะครับว่าเหมือนจะน่าจะทำเป็น Cup and Handle นะ แต่ว่ารอบแรกไม่ผ่านนะพอไม่ผ่านโอ้โหนี่ลงแบบค่อนข้างหนักเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูแนวรับกันบ้างนะ เราดู นี่ โอเค ตรงโซนเนี่ยครับ โซนแถว 0.08567 ตรงนี้ volume หนาทีเดียวนะ ก็น่าจะเป็นจุดรับที่ค่อนข้าง น่าจะมั่นคงแข็งแรงอยู่นะ แล้วก็ใช้ฟิโบนัชชีแล้วก็ ลงมาระดับตรงนี้โอเค มัน น่าจะเป็นแนวรับที่ดีได้ แล้วก็มีโอกาสนะครับทำหูถ้วยรอบ2นะครับหูถ้วยรอบนี้ไม่ผ่านนะครับไอ้ก็ทำรอบ2ไปได้ผมว่าจุดซื้อจุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจ สำหรับ ENA หรือ Ethena นะครับตั้งจุด stop loss ถ้าต่ำกว่า 0.80 ตรงนี้นะครับ volume มันจะน้อยนะ อีกทีนึงลงไปแบบล่างๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปัจจัยพื้นฐานดีแล้วก็กราฟเทคนิคก็ยังถือว่าเป็นการลักษณะการซื้อแบบ buy on dip นะครับของ Ethena นะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่ม DeFi นะอะไรเราไปดูกลุ่มที่เป็น AI agent กันบ้างนะ ก็คือ AI 16Z นะครับ ดูอะไรดี อันนี้ โอเคนะครับสำหรับ AI 16Z เนี่ยก็ ถือว่าเป็นดาวเด่นนะของกลุ่มที่เป็น Agent AI นะในช่วงที่ ผ่านมานะครับ การลงมาตรงนี้นะครับถือว่าก็ลงมาตรงแนวรับที่ได้คาดการณ์เอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูการใช้ Fibonacci Retracement เนี่ยก็ลงมา ความน่าสนใจนะครับคือลงมาแนว 60.8% เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นระดับ Golden Ratio นะฮะที่ มองว่าเป็นการลงมาแนวรับที่ลึกแล้วแหละมีโอกาสจะฟื้นตัวกลับแล้วแหละนะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่าตรงนี้นะครับ 1.22 ดอลลาร์เนี่ย ก็อาจจะลงมาตรงนี้เลยนะที่ต่ำกว่า1ดอลนะครับผมว่าสะสมโซนนี้ได้นะครับ volume รับอยู่ในโซนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดู wave นะก็คืออันนี้ขึ้น1พัก2 3 4 5ก็มีโอกาสครับที่ตัวนี้จะไปได้ไกลครับยังไม่ได้เข้า Exchange ใหญ่ ระดับต้นๆนะยังไม่ได้เข้าก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เข้าแล้วก็ น่าจะมีการเล่นกันต่อสำหรับ AI Agent นะครับคือน่าจะยังไม่หมดกระแสนะมันเพิ่งจะเริ่มได้ไม่นานเองนะครับ อีกตัวนึงนะครับของ AI Agent เนี่ยก็คือ จะไปดู Virtual กันนะครับ อันจะเป็น2ตัวหลักแล้วครับ เป็นตัวหลักเลยแล้วกันที่ของกลุ่ม AI Agent นะครับ สำหรับ Virtual เนี่ย เรียกว่าลงมาแบบค่อนข้างเยอะลองดูกันนะครับ วัดตรงนี้โอเค ลงมาลึกประมาณนึงเขาจะมองได้ว่านี้ก็ได้นะ อันนี้เป็น อาจจะเป็น1 2 3 4 5ลงมาอย่างนี้นะครับ ลองวัด โอเค ลงมาตรงนี้ แนว 61.8% ก็ถือว่าโอเคครับ ลงมาได้ลึกพอสมควรแหละนะก็มองไปโอกาสค่อยๆเก็บได้แล้วนะครับสำหรับ Virtual นะก็เป็นเหรียญที่ มีผลตอบแทนอันดับต้นๆของปีที่แล้วอันดับน่าจะอันดับหนึ่งด้วยซ้ำนะก็แนวรับตรงนี้เลยครับตรงโซน 2.7786 ตรงนี้ครับ ผมว่ามันน่าจะแข็งพอสมควรแหละนะ volume ซื้อตรงนี้นะครับน่าจะพอรับอยู่ทยอยเก็บได้ครับ แนวโน้มนี่คือมันยังขาขึ้นแหละเพียงแต่ว่ามันก็ลงตามภาวะตลาดแหละนะถ้าความเชื่อมั่นกลับมาเนี่ยยังไงก็คิดว่าน่าจะ สามารถฟื้นกลับไปได้นะครับ ปิดท้ายตรงนึงแล้วกันนะครับก็อย่าง Bio นะก็ Bio เพิ่งเข้า นะแต่ก็ตอนนี้ทรงยังไหลอยู่นะครับยังไหลอยู่ เนี่ยเดี๋ยวขอปรับ time frame นิดนึงนะครับ ใช้1ชั่วโมงแล้วกันถ้าเราดูใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่า Bio เนี่ยยังไม่มีจุดกลับตัวนะคือมันยังลงได้เรื่อยๆ แต่ก็ มีความคาดหวังว่านี่จะเป็นตัวเต็งนะของกลุ่มที่เป็นดีไซน์นะก็ยังก็ลองดูได้ครับตอนนี้เราดูแนวต้านก่อนนะคือ แนวต้านตรงนี้นะครับ 0.72 เนี่ยน่าจะเป็นจุดขายแรกถ้าเกิดมันฟื้นนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยก็ดูนี่ก่อนแล้วกันครับ ไม่ต่ำกว่า 0.5 นะ อันนี้เป็น low นะ คืออาจจะต๊อกแต๊กแถวนี้แหละ ถ้าไม่ทำ low เนี่ย แล้วก็เบรกขากดนะ ผมว่าแนวต้านขายแรกก็จะเป็นจุดตรงนี้ครับ 0.72 volume แท่งโด่งมาตรงนี้นะครับ ก็ลองดูได้สำหรับคนที่เชื่อมั่นใน DeFi นะครับ ยังไงผมว่าเป็นกระแสที่มาแหละ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ลงตามตลาดแหละนะครับ รอให้มันฟื้นก่อนแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะครับ ทั้ง Bitcoin Ethereum แล้วก็พวกเหรียญต่างๆที่น่าสนใจนะ ก็ยังมองตลาดดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะกลับไปขาลงแต่อย่างไรนะ ก็มีปัจจัยลบบ้างนะ แต่ว่าปัจจัยบวกก็ยังมีอยู่นะ ยังไงก็รอให้ Altcoin Season มันกลับมาแล้วกันนะครับ แต่ต้องรอดูคุณทรัมป์เขาจะมีนโยบายที่มันชัดเจนเกี่ยวกับคริปโตเลยทันทีหรือเปล่านะ ถ้ามี action เร็วเนี่ยผมว่าตลาดก็จะฟื้นไวนะครับ ก็การวิเคราะห์เนื้อหาก็จะเนื้อหาประมาณนี้นะ ยังไงก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของ Crypto Hunter ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะครับ ก็คลิปนี้ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ